เดี๋ยวพอเช้าบอกปวดเข่านะ
ไปถ่ายนารุโตะเร็ว
เอาเร็วพี่จุดเร็ว เขาก็จุดกันติดอะมอส
ก็ถือไว้ทำไม ไหน
เราเจ๊งตรงตัว กด story เลยนะ หมดไปเหรอแม่
สวัสดีปีใหม่ ให้ได้แต่งงานกัน ไอ้เหี้ยสวัสดีถือแก้วเบียร์ ไอ้เหี้ยที่กินเบียร์ข้ามปีนะ แล้ว เฮ้ เฮ้ เฮ้ย เดี๋ยวเจอรถแมนหรอ จะหมดหลอดอยู่ได้ไอ้เหี้ย
ยังไงอะยังไงอะ
ยังไงยังไง ผู้จัดการไม่หาเลยวะ ใช่ไง กวนอู
อะไรเตียหุย
ไปถ่ายนารุโตะเร็ว
บึนจัมโบ้บึนจัมบ้า ชอบ
อ้าวของเบ้ง
นะของเบ้ง
หมอปลา
หมอปลา ผมแย่ ตลอดปอดพิเศษ ผมแย่ผมแย่
ดูตลอดปล่อยพิเศษ นี่หมอรับจบ ตอนแรกมันก็หน้าขาวไม่ใช่เหรอ
กูก็รับเจ็บแล้วตอนเนี้ย
ไปแต่งหน้าตอนไหนอะ
กอกทีเดียวไปเลย
เติม เครื่องสำอางเหรอ
เอาเพลงปิดเอาเพลงปิด